สวัสดีค่ะทุกคน เลิกแล้ว ผ่านไปอีกหนึ่งวันสำหรับการใช้ชีวิต หรือการทำงานของหมอลำใจเกินร้อยแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ มื้อนี้เตยล่าจบลงที่ตี 5นะคะ เพราะว่าเดินทางไกลมากไปที่บอระบือ บอระบือ บ้านยานาง บ้านยานาง อำเภอบอระบือ เพราะว่าบ้านนี้อยู่ในช่วงน้ำท่วม เขาเจ้าก็ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ มื้อแลงนี่เป็นงานบุญแจกข้าว ชมหมอลำใจเกินร้อย ฟรีสอดแจ้งจ่างป่าง สว่างคาตาเด้อ เดินทาง 300 กว่ากิโลพี่น้อง ก็เลยต้องเลิกเร็วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพระเอกนางเอกนี่ เขาเจ้ากำลังสิลงมา มานกันบ่ ข้อยได้ทิป 60 บาท ข้อยได้ทิป 60 บาท เงิดหลาย เงิดอีหลี <laughs> อีแม่มาแต่ฝั่งซ้ายซ้ำ ย่างมาสามคนว่า แม่มาแต่ฝั่งซ้ายนะลูก เอามาให้ผู้ละซาว ผู้ละซาวดีดี มุมเดิม ข้างบันไดทางลง เพราะแจ๊กกี้ก็อยู่มุมนี้ ทางนี้เนาะ หมานบ่หอยเตยล่าขึ้นไอติมหลายบาทแท้ เอ้า
ผู้สาวขาวๆ พี่โบว่า
ว่าความเดียวกันกับกูเลย
พี่โบว่าผู้สาวขาวๆ
มีแต่เด็กน้อย
มีแต่เด็กน้อยตัวออแต่แอแต่ตาหัก
ขอบคุณกำลังใจวันนี้นะคะ เอาเมนูไปใส่
ได้หลายบ่ คือว่าอย่ายีหมาทักแท้
80 บาท
โอ้ย จะกินได้ 60 บาท
เอาเมนู
อันนี้ได้โจกใส่โทรศัพท์วางอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้ยนะ
ผู้ใดมายามกับมื้อนี้
แม่
แม่ป้า
แม่มาแต่ลาว
ของฝากก็สิหลาย
แม่ขี่รถมาแต่ฝั่งซ้าย
ของฝากหลายติล่ะ
บ้านได้หยังมาฝากลูกเลยว่าซั่น แม่ลา
มาพร้อมกันกับแม่ใหญ่
แม่หยัง
แม่ตูบ
แม่ตูบกับมาติ แสดงว่าเพิ่นมาเคลียร์เรื่องอันเดียวอันเดียวกัน
จะกลับไปบู๊บ่เบิ่งกัน
ทั้งลาทั้งตูบ เดินทางไกลพี่น้อง มื้อนี้เดินทางแล้วนะคะ แจ๊กกี้เก็บของแล้ว ก่อนหมู่เพิ่นแปดเอิดเติดแล้ว ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดินทางไกลมากเลย ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ขับรถคนเดียวด้วย